นี่คือคดีที่ซับซ้อนแล้วยากที่สุดตั้งแต่อาจารย์ทำมาใช่ไหมครับ
ไม่เลยคดีแตงโมง่ายมากเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
สามเดือนแล้วยังไม่จบเลยนะ
เอาก็เพราะว่ามันกระดุมเม็ดที่หนึ่งมันผิด คนที่ทำความผิดสามารถหลบหลีกได้ถ้ามีเงินมีเส้นสาย อันที่สอง คนที่ทำสำนวน
ครับ
หรือทำหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมไม่ยุติธรรม คนที่ถือกฎหมายกลับอ้างกฎหมายว่าไม่มีกฎหมายบังคับ
ครับ ใช่
แต่ว่าโดยปกติโดยระบบเราจะเห็นว่าคนที่ถือกฎหมาย มักจะไปบังคับเอากับคนที่ค่อนข้างสู้ไม่ค่อยได้
อาจารย์ถือว่าเป็นความหวังของของคนในสังคมนะฮะส่วนหนึ่งอยากจะฟังเหตุผลหรือว่าความจริงมาจากอาจารย์ในทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะก็ จริงๆแล้วคดีน้องแตงโมก็เป็นเหมือนคดีหนึ่งอะที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เฝ้าดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่เผอิญคดีนี้มันขึ้นต้นแปลกๆตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ก็คือ เขาเป็นคนดัง แต่ว่าผู้คนที่ไปในเรือกับเขา ทำไมไม่อยู่หาเขาเลยสักคน
อืม
นะ แล้วก็ตามมาด้วยการที่ตำรวจไม่เก็บหลักฐาน
ครับ
นะคะของคนบนเรือ และตามมาด้วยไม่เก็บหลักฐานที่เรือ และยังตามมาด้วยเรื่องสำคัญก็คือเอียงไปทางการเชื่อว่า ผู้ตายไปนั่งฉี่ท้ายเรือ
อา
เพราะนั้นเราก็เฝ้าตามห่างๆแล้ว
ครับ
จากนั้นเนี่ยมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงตอนที่คุณแม่เขาถามหา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่าธรรมะจัดสรรนะคะ
ครับ
คดีนี้มีคนตามเยอะมากแล้วก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เป็นข้อมูลพอคุณแม่เขาถามหามันก็เลยทำให้เรากลายเป็นจุดสนใจว่าเอ๊ะเราจะคลี่คลายได้ไหม ก็ การไปผ่าศพทำให้เราเจอประเด็นแต่ว่าพูดไม่ได้เพราะว่าบทบาทเที่ยวนี้ เราไม่ใช่หมอนิติเวช
สังเกตการณ์เฉยๆ
อ่ามันเป็นสังเกตการณ์แล้วมันเป็นสวซึ่งมันมีเอ่อเขาเรียกกรอบ
ครับ
พูดได้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่ทำความดีไม่ได้ อ่าติดติดด้วยกรอบว่า คุณจะผิดจริยธรรม นึกภาพออกไหมครับถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เราก็จะพูดได้
ใช่
อ่าแล้วเพื่อให้เขาเป็นประเด็นเอาไปตามนี่พูดอ้อมๆ เขาก็ไม่เก็ต จนกระทั่งออพอตำรวจสรุปคดี ก็มีสื่อมาสัมภาษณ์
ครับ
พอสัมภาษณ์แล้วก็เลยทำให้ คนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงพูดเรื่องแผลแผลก้างปลา
ใช่
อ่าเพราะเราบอกว่านั่นคือจุดตกและจุดตกนี่แหละที่จะเป็นตัวที่ วิทยาศาสตร์จะคัดง้างคำให้การที่ไม่เป็นไปตามความจริง
ครับ
แต่มันก็อาจจะไม่ทัน
อืมๆ
นะคะแล้วก็ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ๆก็มีคลิปมีบังแจ็คมีโผล่มาเยอะแยะแต่อะไรก็ไม่เท่ากับคุณแม่เขาเปลี่ยนใจ
ใช่ๆ ค่ะ อาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้เป็นคดีที่แปลกมากที่ญาติผู้ตายไม่ได้อยู่ข้างความยุติธรรมเหรอ
ค่ะ ก็คือ
โอ้โหอาจารย์สั่นสะเทือนทั้งวงการเลยนะ
ถูกไงคะเพราะว่า เอ่อถ้าเราฟังจากคำพูดอะ ทั้งตัวเขาและทนายแต่ว่าเราอาจจะจับจับเสียงได้ว่า
ครับ
ทนายชี้นำหน่อยคือก่อนหน้าวันนี้มันก็มีที่มันพูดคำพูดของคุณแม่ที่ที่มันทำให้เรารู้แล้วว่า เออคุณแม่นี่ ลึกๆก็ยังติดใจ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ค่ะติดใจ
อ๋อ สาเหตุการตาย
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่รู้เขาติดใจตั้งแต่เมื่อไหร่แต่วันนี้เราได้ทราบแล้วว่าจริงๆก็ติดใจมาตั้งนานแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็ คือคนคนทั่วๆไปจะกลัวตำรวจไง
ใช่
ก็จะไม่อยากทำอะไรให้ตำรวจไม่พอใจแล้วก็มีคนมาคอยกล่อมคอยตะล่อมคอยบล็อกคอยอะไรต่ออะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่กล้าที่จะไปติดต่อหรือพูดอะไรกับใครแต่มาวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่เราก็ถือว่ามันเป็น
ครับ
สิ่งที่ส่วนตัวจะเรียกว่าธรรมะจัดสรรค่ะ
ครับ
หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือจะบอกว่ามันคือพลังของน้องแตงโม
อืม
อืม
อาจารย์เชื่อแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าคนเดียวเท่านั้นที่จะทวงความเป็นธรรมให้เขาได้คือใช้สิทธิ์ได้คือแม่ค่ะไม่ใช่ทนาย
อืม นี่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหมคุณแม่
ยิ่งกว่าหน้ามือเป็นหลังมืออีกค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เขา เขาเชื่อก่อนหน้าหรือว่าเขาทำให้สังคมเชื่อก่อนหน้าว่ามันเป็นการตายด้วยอุบัติเหตุ แล้วเขาก็จำใจเชื่อแบบนั้น สื่อสารกับสังคมแบบนั้น
เขา
จริงๆแล้วไม่ใช่ วันนี้เปลี่ยนไปเลย
เขาจำใจเชื่อจำใจต้องพูดแต่สุดส่วนตัวเนี่ยไม่อยากเชื่อ แต่ว่าวันนี้เราก็ได้ทำตามหน้าที่แล้วเพราะว่าที่ดีที่สุดคือเขาต้องเห็น
โอ้โห
ได้เห็นสิ่งที่เราพบและอะไรที่เราอธิบายก็คือบาดแผลก้างปลาเมื่อกี้ที่บอกอะค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลย
พอหมออธิบายแล้วเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้เรื่องนี้จะทำให้เกิดอย่างนี้งี้งี้ประมาณนี้ค่ะก็
ครับ อืม
เห็นด้วยตาก็ดีกว่าดีกว่าไปฟังคนอื่นเขาพูด
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเขาก็ขอโทษเราก็บอกเขาว่าเราไม่เคยถือโทษโกรธใครเลยนะ คือ มันเหมือนขี้ตาเข้าตาคนน่ะ แล้วเขาก็ว่านู่นว่านี้เราจะไปถือเรื่องพวกนี้ทำไมจริงไหมเออ
ก่อนหน้านี้เขาด่าอาจารย์พอสมควรนะฮะ
ไม่เลยครับคือคือ อย่างที่บอกอะผ่านชีวิตมาเยอะมากจน
<chuckles>
จนไม่อยากไปเสียเวลากับไอ้เรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม
คือเราเรารู้ว่า ปากเขาพูดแต่มันมีคนยัดใส่ปากเข้ามา
อ๋อโอ้โห
ยัดใส่สมองเราก็เฉยๆ
วันนี้รายการไทยรัฐทอล์กแล้วก็ผมชวนอาจารย์คุยนะฮะ อย่างที่บอกฮะ เราอาจจะไม่ได้สนใจสีสันมากกว่าเนื้อหา
ค่ะ
ผมมี ยี่สิบ ข้อจะมาถามอาจารย์ขออนุญาตอ่านเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ก็คือหลังจากแตงโมตกเรือตามคำกล่าวอ้างนะฮะ เพื่อนบนเรือเขากลับบ้านเลยอ่ะ เขาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเขากลับบ้านไม่นอน ตามหลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
เอ่อสิ่งที่ต้องทำนะ
ครับ
เนื่องจากเรายังไม่พบศพ และพอต่อมาเราพบศพ เพราะว่าแตงโมมีแผล เราไม่รู้แผลได้เกิดขึ้นก่อนหรือตกหลังหรือลงไปในน้ำ ห้าคนต้องถูกตรวจทั้งหมด
ครับ
หนึ่งตรวจแอลกอฮอล์
อืม
สองตรวจบาดแผล สามตรวจคราบเลือด นะคะ ร่องรอยทั้งหลาย เพราะนั้นนี่คือนิติวิทยาศาสตร์ที่ต้องเอามาใช้
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องตรวจเรือค่ะ
ตรวจเรือเลย
เรือค่ะ เพราะว่าเรือมันเป็นสถานที่เกิดเหตุ ความจริงต้องตรวจมากกว่านั้นอีก ก็คือว่า
ครับ
ตั้งแต่ลงเรือมา เรือไปไหน ไปจอดอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนั้นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็เป็นที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ทำ
การนำเรือไปเก็บไว้ที่อู่ วันที่ทีมพิสูจน์หลักฐานไปตรวจหาคราบเลือด สภาพแวดล้อมไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในที่มืดอาจารย์
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาตรวจ ตรงไหน
ครับ
แต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะอู่ไม่มืดค่ะ อู่มันไม่มืดอยู่แล้ว
มันมีผลเหรอฮะ
มีผลมากเพราะการตรวจคราบเลือดเนี่ยจะต้องตรวจในที่ที่มืดสนิท
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าอู่นั้นมันเป็นอู่ต้นเรื่องอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมมันเป็นอู่ต้นเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องในการลงเรือ แล้วเรายังเอาอู่เอาเรือไปไว้ที่นั่นน่ะ
ไม่เป็นกลางใช่ไหม
มันมันไม่ถูกเลยอ่ะเออต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
หลังจากนั้นไม่มีการอายัดเรือทันที ตำรวจไม่มีการตรวจแอลกอฮอล์หรือตรวจร่างกายคนบนเรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไงบ้างฮะอาจารย์
ก็เอ่อแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ คือเมื่อคนทั้งหมดเนี่ยทั้งผู้ตายและคนอีกหกคนแบบ ไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ
จะตรวจก็ต้องตรวจพร้อมกันหมด มันจะได้บอกได้ว่าใครเมามากไม่เมาหรือเมาน้อยอะไรประมาณนี้ พอไม่ตรวจมันก็ ทำให้กลายเป็นว่าเหมือนกับคนคนแบกคนเดียวคือคนตาย เพราะคนตายถูกตรวจ
อืม ใช่
เพราะว่าแอลกอฮอล์สูง ขณะเดียวกันไอ้ที่เหลือนั้นไม่ถูกตรวจเลย แล้วอ้างโน่นอ้างนี่
อืมๆ ครับ
คือ ถ้าต่อไปในการทำงานในคดีอื่นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนต้นแบบอะใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเรารู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำ
ครับ เขาบอกเขาห่วงผมเนี่ย หลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักนิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไงฮะ ห่วงหรือว่าไม่อนุญาตให้ตรวจได้ไหม
เอ่อ ความจริงแล้ว ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ว่าข้ออ้างของตำรวจก็ก็แปลกๆนั่นแหละนะคะ คือแล้วสุดท้ายก็เขาก็ไปโกนหัว
ใช่ ตรวจเส้นผมตรวจขน โทษนะฮะ ตรวจขนเพชรอะไรก็ได้ไหม ขนหน้าแข้งอะไรได้ไหมฮะอาจารย์
ขนอะไรก็ตรวจได้หมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่า เคสเนี้ย คนที่ถือกฎหมายกลับอ้างกฎหมาย
ครับ
ว่าไม่มีกฎหมายบังคับ
ใช่
แต่ว่าโดยปกติโดยระบบเราจะเห็นว่าคนที่ถือกฎหมาย มักจะไปบังคับเอากับคนที่ค่อนข้างสู้ไม่ค่อยได้อะไม่มีตังค์ไม่มีความรู้
อ่า Underdog อ่ะ อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ รอยขีดข่วนต่างๆนี่ต้องตรวจร่างกายด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เห็นว่ามันมีการส่งไปตรวจ แต่ว่า หมอได้ยินในข่าวในคำพูดของคุณหมอว่า
ครับ
แผลไม่ใช่เกิดจากการต่อสู้อันนี้อันนี้หมองงนะ เพราะว่าจริงๆบาดแผลมัน มันต้องบอกแค่ว่าคุณเจอแผลอะไรที่ไหน
อา
แต่แต่นี่คุณคุณกล้าสรุปเฉลยว่าแผลไม่ได้เกิดจากการต่อสู้ อันนี้น่าน่าห่วงนะ การให้ความเห็นแบบนั้นเพราะว่าแนวโน้มที่พนักงานสอบสวนมันจะเอียงไปทางทางนี้อยู่แล้วอ่ะกระดุมเม็ดแรกมันผิดอยู่แล้วอ่ะมันก็จะพักจะติดตัวที่สองตามตามกันไปเรื่อยเนี่ย
ครับ ครับ
มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า มัน ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น
เรื่องเรือสองลำนะฮะ เห็นมีภาพออกมาตามโซเชียลมีเดียฮะ ตามหลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ไงฮะ มันคือเรือสองลำหรือจริงๆคือเรือลำเดียวฮะ
ความจริงไม่มีหลักนิติวิทยาศาสตร์เลยค่ะถ้าทุกอย่างมันถูกเก็บตามมาตรฐานนะ เรือมันมีลำเดียวก็ต้องลำเดียวแต่การที่มันไม่อยู่ในระบบที่รัดกุม
ครับ
เรือจึงอาจมีสองลำค่ะ จะมีห้าลำก็ได้ค่ะ ก็เอาเรือไปเก็บในอู่เรือเงี้ย ใช่ไหมคะแล้วมันเป็นเรือที่เป็นเหตุในคดี ทุกคนก็อยากจะเหมือนกับทำลายหลักฐานให้มัน มันไม่อยากให้เป็นเรื่องอ่ะ
อา
ประมาณนั้นมันก็เราก็ตอบได้ว่ามันจะเป็นเรือสองลำห้าลำอะไรก็ตามแต่เนี่ยความจริงถ้าอยู่ในระบบไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ
การเข้าไปดูหลักฐานนะอาจารย์ มันคือเรือสองลำหรือลำเดียวฮะ
ไม่ได้เห็น
อ๋อ
เราไม่ได้เห็นคือไม่ได้เข้าถึงพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ก็มองในเชิงระบบอย่างเดียวค่ะ
ครับ วันที่อาจารย์เข้าไปกลางทางแล้ว อาจจะไม่เรียกว่าต้นทางนะ
ค่ะ
เห็นเรือกี่ลำฮะ
เอามันไปอยู่ที่โรงพักแล้ว มีลำเดียว
ไอ้ลำกลางแจ้งนะนะที่เป็นข่าวที่อาจารย์โดนโดนดุโดนด่ามานะ
ใช่ ใช่ค่ะ โดนด่า
อ่า เจ็บไหม
ไม่ เอ่ออย่าบอกว่าไม่ใช่ด้านแต่บอกว่า
ครับ
มันเห็นถึงกึ๋นคนพูด มันเห็นถึงที่มาแล้วถ้าเรา ไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับเขาไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันก็ไปหาเขาหมดแล้ว
สรุปบาดแผลนะฮะ จาก สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบหก อาจารย์ในทางวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์ มันสามารถจะเพิ่มจำนวนได้ไหม
คือเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปความจริงก่อนว่าเอามาจากไหนไม่รู้อ่ะ
ค่ะ อืม
คือคือคือหมอไม่ได้ได้ยินด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ได้เห็นรายงาน แต่ถ้ารายงานเขาเขียนว่าสิบเอ็ดแล้วเป็นยี่สิบสองแล้วเป็นยี่สิบหกเนี่ยมันก็ผิดปกติ
อืม
นะคะแต่ว่าเอ่อ อันนี้อาจจะเป็นการฟังมาไม่ครบถ้วนหรือเปล่าไม่ทราบก็ไม่อยากให้ใส่ใจมากนะเพียงแต่ว่าเรื่องบาดแผลเนี่ยค่ะ
ครับ
จะมีกี่อันก็ตามแต่ ต้องมีรูปถ่ายยืนยันนะ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีรูปถ่ายยืนยัน ในอดีตที่ผ่านมาเจอมาเยอะแล้วค่ะ บอกว่าไม่มีแต่เราตรวจแล้วว่ามี
ทำหลักฐานปลอมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเขามองไม่เห็นเอง
อ๋อ ไม่ได้บกพร่องโดยสุจริตนะ
ไม่รู้จะเรียกอะไรก็ตามแต่แต่ว่าคนเขาไม่ได้เห็น
ครับ
คือคือไม่ได้เอาไม่ได้บันทึกและไม่ได้เอามันมาใช้แต่ว่าถ้าถ้าเราตรวจเต็มที่แล้วเราก็ไปเห็นมันก็เจอมาเยอะค่ะที่มันไม่เข้า
อืม มันเพิ่มจำนวนได้ไหมฮะอาจารย์ มันเพิ่มจำนวนได้ไหมฮะ สิบ สิบ สิบเอ็ด เป็น สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง แล้วก็เป็น ยี่สิบหก มันก้าวกระโดดมากนะ
เอ่อไม่มันไม่มีทางเพิ่มจำนวนได้มีแต่เพียงแต่ว่าคนแรกไม่เห็น
ครับ หลักวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหมครับ ไอ้แผลริ้วๆจากสมัยก่อนคนเขาบอกไม่เคยเห็น พอมาเพิ่มเป็น ยี่สิบหก มีไอ้แผลเป็นริ้วๆแล้ว
แผลริ้วๆเป็นแผลที่เกิดมาตั้งแต่แรกแน่นอนไม่ใช่แผลที่มาทำในภายหลัง
ผมว่ามันเป็นหัวใจนะใช่ไหมอาจารย์ อ๋อเห็นใช่ไหม
แล้วมันก็เป็นแผลที่มีเขาเรียก pattern ค่ะ
ครับ
เมื่อมันเป็น pattern เนี่ยก็แสดงได้ว่ามันเกิดจากเอ่อ อะไรบางอย่างใช่ไหมคะ มันก็มนุษย์ว่ามนุษย์ทำ หรือไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งมันยากมาก เพราะมันเป็นที่ต้นขาด้านหลังทั้งสองข้างแล้วเป็นเฉียงเฉียงเฉียงเพราะนั้นทฤษฎีเราก็ให้น้ำหนักไปทาง อุปกรณ์ อุปกรณ์อันนั้นที่เหมือนเหมือนกับที่ในตำราใน reference ก็คือใบพัดเรือ
อืม
เพราะนั้นเราก็จะนึกถึงใบพัดเรือ
ครับ
แล้วพอนึกถึงใบพัดเรือเราก็ต้องนึกต่อเอ เวลาเราเจอเนี่ยมันจะเหวอะหวะเป็นแผลทั่วๆไป
อืม
แต่อันนี้มันเป็นแผลที่สม่ำเสมอ ไอ้การที่มันสม่ำเสมอเนี่ยแปลว่าทิศทางของร่างที่เคลื่อนสู่ใบพัดเนี่ยมันต้องเป็นเส้นตรง เพราะว่าเป็นเส้นตรงปั๊บมันก็ต้องหาว่า กระแสน้ำตรงไหนที่จะทำให้เกิดการไหลผ่านใบพัดเช่นนั้น
อืม
มันก็ตอบได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือไม่ใช่ข้างเรือส่วนไอ้ตกหัวเรือเนี่ยคือทฤษฎีมันก็คงจะใช่อยู่แล้วแต่พอฟังผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือเขาก็ช่วยบอกได้ชัดเจนขึ้นว่าเป็น สิบสองนาฬิกาค่ะ
ไม่ใช่ท้ายเรือ
ไม่ใช่ค่ะ
อาจารย์ยืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะ
ใช่
ว่าตกหัวเรือ
ใช่
มันคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่า มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดละแล้วก็มันก็จะเป็นตัวที่บอกได้ว่า
ครับ
คำให้การคือโดยทั่วไปคำให้การเนี่ยมันน่าเชื่อถือน้อยกว่า มันก็จะเป็นตัวคัดง้างปากได้ คือเคยเจอเคสที่ปัตตานี
ครับ
เจ้าตัวเนี่ย มี สารระเบิดขึ้น แล้วก็ เจ้าตัวก็เล่าแบบว่าเจ้าตัวเกิดเกี่ยวข้องในเหตุนู่นนี่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้พูดว่าตัวเองไปเกี่ยวในเหตุระเบิดใหญ่อันหนึ่ง แต่พอเราตรวจร่างกายอะค่ะ เราก็เจอแผลเป็น ที่แขนสอง ที่แก้มก้นสองที่น่องสองเราถามอันนี้คือคำให้การนะ
ครับ
ถูกไม้เสียบ แต่ตัว เราซึ่งเป็นผู้ตรวจ เราไม่เชื่อเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเล่าเนี่ยมันมีระเบิดที่เขากำลังจะขนไปถล่มที่อื่นเลย แล้วมันมีคนตายด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ถามอีกครั้งก็ยืนยันไม้เสียบ แต่เมื่อใช้วิทยาศาสตร์คือเอ็กซเรย์ค่ะ ก็พบสะเก็ดระเบิดอยู่ทั้งสามแห่ง เพราะนั้นรูอันนี้ก็ไม่ใช่ไม้เสียบ
อ๋อ
รูอันนี้คือ สะเก็ดระเบิดแปลว่าเขาอยู่ในเหตุระเบิดทำให้สะเก็ดระเบิดเข้ามาในตัวเขา เห็นไหมวิทยาศาสตร์น่าเชื่อกว่าคำให้การจริงไหม
อา
คำให้การเขาก็ไปไหนไม่รู้ไปเรื่อยเจื่อย
ครับ หลังแตงโมตาย สิบ กว่าวันนะฮะอาจารย์ก็เจอเส้นผมที่ท้ายเรือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ใบพัด หลักวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์เป็นไปได้เหรอฮะ หรืออธิบายได้ว่าอย่างไรฮะอาจารย์
เอ่อถ้าถามส่วนโดยโดยเรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ใส่ใจเลยเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่ายิ่งตรวจช้าเท่าไหร่มันไม่น่าเชื่อถือค่ะ
<chuckles> ยิ่งตรวจช้าเท่าไหร่ยิ่งไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะค่ะ
ไม่สำคัญ ไม่ใช่สาระสำคัญเลย
เอ่อไม่ควรจะเอามารับฟังเลย แล้วมันยิ่งสะท้อนให้เห็นว่า โหระบบนี่มัน มัน มันไม่น่าจะให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้เลยต้องว่าอย่างนี้
อืมอืม
นี่ใช้คำเบาที่สุดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคำแรงสุดคืออะไรฮะ
ไม่ได้มาตรฐาน
เขาเก่งๆเต็มสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะอาจารย์
เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวเกี่ยวกับว่ามันไม่สามารถทำได้ได้โดยอิสระ คือระบบไทยเนี่ย การเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต้องรอพนักงานสอบสวน เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนให้ให้เก็บอะไรก็ต้องทำตามเขา เก็บเสร็จแล้วไปส่งตรวจ การส่งตรวจก็ต้องแล้วแต่พนักงานสอบสวน
ครับ
ส่งตรวจเสร็จออกมาทำสำนวนพนักงานสอบสวนก็สามารถเลือกเอามาใช้บางส่วนไม่เอามาทั้งหมดก็ได้แต่ในต่างประเทศไม่ใช่ คนที่เก็บมีหน้าที่โดยตรงที่จะทำให้สมบูรณ์และทำให้ดีที่สุดส่งตรวจทั้งหมด แต่อันที่สองที่เป็นปัญหาใหญ่ สังกัดเดียวกันน่ะ มีใครล่ะที่จะไม่กลัว นะร้อยตำรวจ จะกลัวพลตำรวจไหม
อืม
ใช่ไหมปากบอกไม่เคยแทรกแซงขอโทษไม่จริง นะคะ เราพบอยู่แล้วว่าเรื่องมียศเนี่ยถ้าคุณลองไม่ทำตามนี่
อืม
คุณโดนปลดโดนแกล้งโดนสารพัดทุกอย่างนั่นแหละ
เดือดร้อนแน่เคยเจอมาแล้ว
ค่ะ ใช่เพราะนั้นในที่ต่างประเทศไม่มี
ครับ
ที่มันได้มาตรฐานเนี่ยมันไม่มีมันไม่อยู่สังกัดเดียวกันมันไม่มียศอย่างนี้มันต้องให้เขาทำงานได้อย่างอิสระค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าสมควรย้ายหน้าที่รับผิดชอบแยกไม่ให้อยู่ในหน่วยงานเดียวกัน
แยกค่ะ แยกให้เป็นอิสระใช่ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ใช่ไหมในชาตินี้อาจารย์
เออเป็นแล้วเพราะว่าพรบตำรวจเนี่ยเขาให้แยก
ครับ
แต่ว่า ยังไม่รู้ให้แยกยังไงคือถ้าแยกแล้วยัง ยังมาสั่งกันได้นี่ก็ถือว่าไม่มีประโยชน์
อาจารย์หกสิบแปดแล้วผมสี่สิบห้าฮะชาตินี้เราจะได้เห็นไหมฮะไอการแยกหน่วยงานในการรับผิดชอบเป็นอิสระ
ต้องบอกสิครับว่าเมื่อไหร่ประชาชนจะตาสว่าง นักการเมืองทุกประเภท คือไม่ว่าจะเลือกตั้งเข้ามาไม่ว่าจะมาโดยปฏิวัติ ไม่กล้าหรอกที่จะทำในเรื่องพวกนี้
ไม่กล้าเหรอฮะ
ไม่กล้าก็เรื่องพรบตำรวจนี่ก็เปลี่ยนและเปลี่ยนอีกเปลี่ยนตามตำรวจ
เปลี่ยนเพราะอะไรฮะ
ก็ตำรวจไม่ยอมไงก็เลยเปลี่ยนตามอยู่งั้นแหละ
เจ้าตัวเขาไม่ยอมแหละ
ใช่ค่ะ นายกก็สั่งแล้วก็สั่งสั่งแล้วก็ทำทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วก็เปลี่ยน
อ่ะแล้วคนตำแหน่งใหญ่สุดนะฮะอาจารย์เขาสั่งไม่ได้เหรอชี้นิ้วไม่ได้เหรอประชาชนต้องการแบบนี้
ตลอด ต้องต้องถามเขาค่ะ
โอ้
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คืออย่างที่บอก เขียนด้วยมือแล้วก็ลบมัน
มาอีกข้อนะฮะพบแอลกอฮอล์ในแตงโมนะฮะในตาแตงโมประมาณเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ แก้วไวน์หนึ่งแก้วมีหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี แต่คนในเรือ เขาตรวจแล้วไม่พบแอลกอฮอล์เลยอาจารย์นิติวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์อธิบายยังไงบ้าง
เอ่อ ปริมาณที่พบ เก้าสิบสาม เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ปริมาณจริง เพราะว่ามันตรวจในลูกตาแต่ก็เทียบเท่าเพราะว่าศพมันในสภาพเน่า
อ๋อ ครับ
ถ้าจะให้ได้จริงจะต้องในเลือด สอง ปริมาณแอลกอฮอล์ในตัวของแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้แปลได้ตรงๆตามปริมาณที่กินนะคะ แต่ว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกคนกินเหล้า
แน่นอน
แต่การไม่ตรวจ ทำให้ไม่สามารถตอบได้ว่าณเวลาเกิดเหตุ แต่ละคนมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่ แถมยังไปทำในสิ่งที่จริงๆถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ว่าอาจารย์อายนะ ไปตรวจในวันรุ่งขึ้นหรืออีกสองวันต่อมาเนี่ย
ยังไงไม่เจอ
ไม่ต้องตรวจหรอกตรวจแล้วมันใช้ไม่ได้ตรวจไปทำไม นี่มันเขาเรียกว่าไม่รู้เรื่องแล้วยังไปตรวจอีก
เหรอ เป็นอาจารย์อาย
มาเป็นอาจารย์อาจารย์อายเพราะนี่คือความไม่รู้จริงๆนี่พูดพูดเพราะที่สุดแล้วนะ
ไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ฮะ
ทั้งคู่แหละทั้งไม่รู้และแกล้งไม่รู้แหละ
หรือมันเป็นเทคนิค นี่ถามเพื่อให้เหตุผลมันออกนะฮะไม่ได้หมายความว่าคิดว่าแบบนั้น
คือครั้งแรกตั้งใจไม่ตรวจ
ครับ
หรือว่าไม่รู้
อืม
ก็ไม่รู้แต่ว่าพอต่อมารู้ว่าตายแล้วว่ามันเป็นเรื่องสำคัญก็เลยไปตรวจไอ้ยิ่งตรวจยิ่งเสียนะเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องแต่ว่ามันไม่ได้ครั้งแรกนะคะ
อ่า
มีการตรวจที่รู้แล้วก็ใช้เป็นวิธีหลบค่ะสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุห้าทุ่มผู้ที่ขับรถชนเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ผู้ที่ชนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะก็ถูกนำตัวไปโรงพักแต่ปรากฏว่าเราซึ่งตรวจแอลกอฮอล์ไม่เคยต้องขึ้นศาลเลยมารู้ในภายหลังว่ามีคนไปขึ้นศาลโดยมีผลการตรวจแอลกอฮอล์ที่เหลือแค่สิบถามว่าทำไมก็เพราะว่าพอเช้าเขาส่งไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วเขาก็เอาผลโรงพยาบาลนั้นใส่ในสำนวน
มันมีจริงๆเหรอฮะคุณหญิงหมอ
มีจริงค่ะไม่อย่างนั้นไม่ไม่ไม่พยายามที่ทำให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ทำความผิดสามารถหลบหลีกได้ถ้ามีเงินมีเส้นสายอันที่สองคนที่ทำสำนวน
นี่ ครับ
หรือทำหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมไม่ยุติธรรมนี่สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วจะมีกฎหมายไปทำไมในสังคมนี้จริงไหมคะเพราะคุณกลายเป็นที่หากินของคุณน่ะอืมคุณพลิกคดีก็ได้ประมาณนั้น
อืม อืม
ถ้าเผื่อคุณบอกว่าโอ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจงั้นก็อย่ามีกฎหมายซะ
อืม
เพื่อให้คนจนเนี่ยมันไม่ต้องตกเป็นเหยื่อ
ครับ
อันนี้คือตั้งใจตรวจทีหลังเพื่อให้ระดับมันลงมาแล้ว
คุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น
กับคนโง่ค่ะคนที่รู้น้อย
นี่เราไม่ชอบตำรวจแล้วเราพูดไหมฮะอาจารย์หลายคนก็อาจจะคิดแบบนั้นอ่ะผมถามเพื่อให้เหตุผลมันออก
เราไม่ชอบตำรวจตรงไหนอะไม่เห็นไม่ไม่ไม่ได้ไม่ชอบนี่
อืม
แต่ว่าเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องมันเป็นแก้วแตกค่ะไปซ้อมเขาตายอ่าแล้วศพมันมาให้เราดูว่าโอ้โหทำไมไปซ้อมเขาขนาดนั้นมันจะเป็นหนึ่งในสิบในร้อยมันก็ไม่ควรเกิดจริงไหม
ใช่
ไม่ใช่จะบอกว่าโอ้ยคุณหมอส่วนใหญ่ไม่ใช่คือทุกคนเนี่ยจะต้องโปร่งใส
ใช่
ตรวจสอบได้ไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วไม่ไม่มีใครตรวจสอบได้เลย
ครับ อา ข้อต่อมาฮะมาเรื่องแตงโมต่อนะฮะอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับการพบยาเสียสาวเขาเรียกกันง่ายๆแบบนั้นนะฮะในหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือ ตามหลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์อธิบายอะไรได้บ้างฮะ
ยาเสียสาวตัวนี้จริงๆแล้วมันคือยาคลายเครียด
ใช่
ซึ่งยาคลายเครียดอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้มันง่วงมันสลึมสลือ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับ
ครับ
และการที่พบไอ้ยาตัวเนี้ยใน ในใครก็ตามแต่ต้องไปดูค่ะ ถ้ามันไปอยู่ในผู้ชายมันก็แค่เขา เขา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 อาจจะเครียดเขาเลยกิน แต่ถ้ามันไปอยู่ในผู้หญิงมันถึงจะสำคัญ แล้วก็อยู่ในปริมาณ
อื
ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ม ไม่มีนัยยะ
ไม่มีนัยยะสำคัญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลักนิติวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหมครับว่าเสียชีวิตก่อนจมน้ำหรือจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
เคสนี้จมน้ำแล้วเสียชีวิต เพราะว่าในปอดและในกระเพาะอาหารมีน้ำเต็มไปหมด
อันนี้
จมน้ำแล้วเสียชีวิตแน่นอนค่ะ
อันนี้เลิกพูดเลยว่าเสียชีวิตก่อนแล้วโดนโยนลงไป
เลิกพูดค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ตามที่เขาลือนะ
ใช่ค่ะ
ผมถามตามที่เขาลือนะฮะอาจารย์
ค่ะ
จุดตกจุดน้ำตื้นริมตลิ่งเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกอะ เอ่อ เพราะความที่มันเจอทรายเอ้ยมันเจอดิน
ครับ อืม
เอ่อ การบอก ก็เรียกว่าต้องเอาไปวิเคราะห์ร่วมกับ คนที่ <coughs> เชี่ยวชาญเรื่องการอยู่รอดในน้ำ แต่ว่าถ้าไม่วิเคราะห์ร่วมกันก็คือสามารถเอาไปเทียบ
อืม
ลักษณะของทรายหรือลักษณะของดิน
ครับ
และรวมทั้งเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไดอะตอมก็ได้
อืม
ก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาคงไม่ได้ทำ
ครับความสงสัยแรกที่เจอศพแตงโมหลายคนสงสัยนะฮะว่าการเปลี่ยนสถานที่จากนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมไปนิตินิติเวชนะฮะโรงพยาบาลตำรวจ หลักวิทยาศาสตร์แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไงฮะ
ไม่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่หลักนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักกฎหมายคือ
ไม่แปลกใช่ไหม
เอ่อแปลกสิคะ คือปกติกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ให้ แพทย์ณจุดนั้นเป็นคน ตรวจศพ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ แล้วก็ส่งแล้วหมายความว่ารับผิดชอบตรวจจนจบ แต่เผอิญกฎหมายก็ยังให้เหมือนกับอำนาจกับตำรวจอีก ทีนี้เคสเนี้ย คนที่สั่งนะมันไม่ใช่พนักงานสอบสวนมันเป็นเหมือนคนที่อยู่สูงกว่า มันต้องแปลกแน่นอน แต่มันไม่ผิดกฎหมาย นะคะ แต่ความแปลกเนี่ย ตำรวจเขาไม่เคยสนใจ มันคือการแทรกแซงค่ะ และมันไม่เคยมีคำอธิบายใดๆออกมาว่าทำไมต้องย้าย ถูกไหมคะ เพราะว่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็มีคุณหมอนิติเวช และแถมยังมีแลบมีห้องปฏิบัติการที่ไม่ต่างเลยจากสถาบันนิติเวชตำรวจ
อืม ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ถามมาเนี่ยอาจารย์มีเรื่องของแตงโมหรือคดีเกี่ยวกับการชันสูตรเนี่ยฮะ ข้อไหนที่หลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์อธิบายได้และผมไม่ได้ถามและอาจารย์อยากบอกไหม
จริงๆแล้วมันก็เยอะไปหมดเลยค่ะ
เยอะกว่านี้อีกเหรอ
เพราะมันเป็นเนื้อหาในคดี มันมันเป็นเหมือนกับว่า บทบาทในการนำเอานิติวิทยาศาสตร์มาใช้
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะเล่าเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับ กับผู้ฟัง เพราะว่า มันคือความล้มเหลว ของระบบที่เรามี
อืม
นะคะเพราะว่า ถามว่าทำไม การทำงานเนี่ย มันก็เป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความเป็นอิสระ แล้วไม่ได้มีความสมบูรณ์โดยเต็มที่
ครับ
อยากจะบอกเลยว่า ถ้าการรวบรวมพยานหลักฐานของไทยเนี่ย ยังให้อำนาจในการใช้ดุลพินิจมากขนาดนี้ ปัญหาจะยังเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าอย่างที่บอกเขาพูดถึงนิติวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะ มันอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ว่าคุณ จะส่งศพไปตรวจต่อไหม
อืม
เราไปดูคดีในต่างจังหวัดบางที่ก็คือให้จบไปเลย
ครับ
ใช่ไหมคะมีคดีน้องน้ำหวาน
อา
ก็ไม่ได้ไปส่งชันสูตรพอร้องมาถึงไปส่ง อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่จะตามเจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานไหม
ครับ
แล้วเมื่อเก็บหลักฐานจะให้เก็บแบบสมบูรณ์หรือเก็บบางส่วนได้ทั้งคู่ เก็บโดยสมบูรณ์แล้วหรือบางส่วนก็ตามอยู่ที่ดุลพินิจตำรวจว่าฉันจะส่งอะไรไปตรวจห้องปฏิบัติการ ตรวจบางอย่างตรวจเสร็จแล้ว บางอย่างจะเอามาใส่สำนวนที่เหลือไม่เอาใส่ก็ได้ ประเทศไทยเป็นเช่นนี้ คดีคุณแตงโมจึงเป็นภาพสะท้อนให้เห็น เป็นเพียงเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งค่ะ
ค่ะ นี่คือคดีที่ซับซ้อนแล้วยากที่สุดตั้งแต่อาจารย์ทำมาใช่ไหม
ไม่เลยคดีแตงโมง่ายมากเลยค่ะง่ายมากๆเลยค่ะ
สามเดือนแล้วยังไม่จบเลยนะ
เอาก็เพราะว่ามันกระดุมเม็ดที่หนึ่งมันผิดไง คดีแตงโมไม่มีอะไรยากซับซ้อนเลยแต่มันยุ่งเพราะว่ามันมีคนเอาธงมาวาง
อืม ผมถามอาจารย์ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ พยักหน้าหรือส่ายหัวเฉยๆ คดีนี้เป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุฮะอาจารย์
เราก็ไม่ได้สายหน้าไม่ได้สายหน้าหรือตอบแบบก็มันไม่ได้ทำคดีทั้งคดีเลยตอบไม่ได้ แต่รู้ว่ามีคนไม่ได้พูดความจริง
คนที่อยู่บนเรือเหรอ
ใช่สิคะก็อย่างที่บอกไงคือแผลก้างปลาคือเนื่องจากถ้าหมอทำคดีทั้งคดีจะตอบได้ แต่เนี่ยเราไม่ได้ทำแผลแรกเราก็ไม่ได้เห็น
ค่ะ
เขาเย็บมาแล้วแผลเต็มไปหมดเลยที่เหลือแต่เราเห็นแผลที่ไม่ใช่ใครทำก็คือแผลก้างปลา
อ๋อ
จึงตอบไม่ได้แต่บอกได้ชัดเจนว่าคนบนเรือไม่ได้พูดความจริง
ภาพอาจารย์กับตำรวจนี่ขัดแย้งกันมาเนี่ยครับ มันเริ่มมาจากไหนสันนิษฐานไหมฮะอาจารย์ ทำไมมันดูเป็นคู่ขัดแย้งทั้งๆที่เราก็หวังดีนะ
เพราะเขาไม่ชอบเรามีตำรวจเคยบอกว่า เขาไม่ได้ ว่าคุณหมอไม่เก่งแต่เขาว่าถ้าคุณหมอโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยคดีมันจะไม่ปิดแบบเขาอะ
เคยถูกขู่ฆ่าไหมฮะ ปัจจุบันภูมิใจในอาชีพนี้ไหมฮะ มีบุคลากรสักกี่คนฮะในประเทศไทย
ต้องตอบว่ามันไม่ใช่เรียกว่าภูมิใจนะคะ
ครับ
ต่อให้คิดย้อนไงก็ไม่เปลี่ยนใจ
อืม
แล้วมีคนอยู่ในอาชีพนี้เยอะไหมตอนนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าก็ยังน้อยเหมือนเดิม เพราะมันไม่ทำเงิน
อนาคตอยากเล่นการเมืองไหม
ไม่เด็ดขาด ไม่เลยค่ะ